ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับครูโยก็จะไปหาซื้อรางวัลนะครับให้กับน้ำทิพย์นะครับ เด็กหญิงพันชิสาพิมูลนะครับ ประธานนักเรียนประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ น้ำทิพย์ตอนนี้นะครับคือมือหนึ่งของครูโยอย่างแท้จริงนะครับ คือมือหนึ่งที่แท้ทรูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคลิปวิดีโอนะครับ งานเปิดบ้านคุณธรรมนะครับ ที่น้ำทิพย์เป็นพิธีกรหลักนะครับ ยอดในการ Subscribe นะครับ ในการดูนะครับ ก็ประมาณ ห้าร้อยสามสิบ นะครับ ซึ่งถือว่ามากนะครับ แล้วก็งานทำบุญโรงเรียนนะครับทำตักบาตรประจำปีอย่างนี้นะครับ น้ำทิพย์ก็ทำยอด Subscribe นะครับ ยอดวิวในการดูนะครับ ไปตั้ง สี่ร้อย กว่ากว่านะครับ ถือว่าสุดยอดนะครับ ตอนนี้น้ำทิพย์นะครับ มี เอฟ ซี แล้วนะครับ น้ำทิพย์คือไอดอลของน้องๆนะครับ น้ำทิพย์จะต้องทำตัวเป็นแบบอย่างที่ดีนะครับ ให้กับน้องๆนะครับ น้องๆดูพี่น้ำทิพย์เป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตหมดเลยนะครับ ทุกคนตอนนี้นะครับ อยากจะเป็นเหมือนน้ำทิพย์นะครับ ครูหวังว่าน้ำทิพย์คงจะเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับน้องๆนะครับ และครูโยภูมิใจในตัวน้ำทิพย์มากที่สุดนะครับ มากเท่าที่คุณครูคนหนึ่งจะมีให้กับนักเรียนนะครับ คุณคือเบอร์หนึ่งที่แท้ทรูนะครับ วันนี้ตามสัญญานะครับ เดี๋ยวครูโยจะไปซื้อโดนัทให้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเจอกันที่ร้านโดนัทนะครับ ไป ครับตอนนี้นะครับคุณโยก็ซื้อมาแล้วนะครับ ก็แบบคละชิ้นมาเลยนะครับสองกล่องบึ้มบึ้มนะครับ ทั้งหมดนี่เพื่อน้ำทิพย์คนเดียวนะครับ คุณโยขอขอบใจมากนะครับที่ เป็นเด็กดี นะครับ แล้วก็ทำงานให้กับโรงเรียน เสียเสียสละเวลาส่วนตัวนะครับ ให้กับงานของโรงเรียนนะครับ อันนี้คือเล็กน้อยมากนะครับ อันนี้โดยหลักๆแล้วนะครับครูโยสัญญาว่า ถ้า Subscribe ยอดวิวในการดูเกิน ห้าร้อย นะครับ ซึ่งน้ำทิพย์ทำได้ตั้ง ห้าร้อยสามสิบ วิวนะครับ แล้วก็อีกคลิปหนึ่งก็ สี่ร้อย กว่าวิวนะครับ จะถึง ห้าร้อย แล้วนะครับ อันนี้ก็ขอน้ำทิพย์เลยนะครับ กินให้อร่อยอร่อยล่ะ นี่ โดนัท ทำไมมันมีรู แต่สำหรับคุณครูนะครับ ต้องมีน้ำทิพย์นะครับ ขอบคุณครับ บาย บางแขชอบไหม
ชอบค่ะ
เปิดเปิดดู เปิดดู เปิดดู โอ้ โอเคไหม
ค่ะ
ค่ะ นี่ดูดีกล่องดีกล่อง เปิดหน่อย โอเคไหม
ค่ะ
ชอบไหม
ค่ะ
โอเค นี่คือรางวัลนะคะ โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ